วันนี้เราจะมาเล่นเหยียบกล่องเสี่ยงดวงกัน ช่วงนี้สควิดเกมก็กำลังมาไงทุกคน
อ่าใช่แล้ว
เนาะ แล้วก็นะวันนี้มีกฎที่สำคัญมากเลยทุกคน
อุ้ยกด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 นะ
กฎก็คือชนะในพันหนึ่งนี่แหละสำคัญ
ชนะได้พันหนึ่ง
แต่ว่าถ้าเกิดแพ้ โดนแป้ง ปึ้ง
โอ้ นะคะทุกคนวันนี้เราก็จะมา เสี่ยงดวงกันอีกแล้วนะคะทุกคนก็คือว่าแถวนึงจะมีหมดสามกล่องใช่ไหม
ได้ ใช่
และเราต้องเลือกนั่นเองนะคะทุกคนใช่ไหม
โอเคครับผมเรื่องไง
อ่าแล้วบอกกันเลยนะคะถ้ากล่องไหนกระโดดไปแล้วยุบเนี่ยต้องกลับมาเริ่มใหม่นะพี่ฟิล์มไม่ให้ไปต่อเด็ดขาด
อุ้ย โอเค
ก็คือนั่นแหละค่ะทุกคนใกล้จะถึงแล้วถ้ากล่องยุบก็
ได้จัดไปนะ
มาพร้อมยัง
แล้ว พร้อมแล้วนะไงตอน
เดี๋ยวเราจะมายิงชุบกันก่อนเลยดีกว่าใครเริ่มก่อนเลือกกล่องกันเลย
ได้ ยิงฉุบ
ชุบ พี่ฟิล์มเลือกกันเลย
ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเลยดีกว่าครับกล่องแรกกล่องนี้ก่อนเลย
ไป
ไป
ไป ไอ
ทุกคนครับเปิดมานะครับผมก็พลาดแล้วครับผมนี่โอ้ยเหยียบแบนแต่แต่เลย ตากัน
เอาไปดาโฟกัสนะคะทุกคนขอเลือกกันเอากล่องสีสีเขียวด้วยกันมา
โอเค
โฟกัสขอไม่กระโดดนะคะทุกคนขอเหยียบแล้วกันเนาะเอานะ
ครับ
ไปนี่ไป
อ่า
หนึ่งสองสาม อันนี้ยุบไหม เอ้ยยุบ เอ้ยยุบ
ต่อไปตาฟรีมาดิอย่างเงี้ย
โอ้โห
งั้นผมเริ่มเลยนะครับผมเหยียบนี้นะครับทุกคน
ไป
นี
โอ้
่
ยได้แล้วมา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 ต่อเลยต่อเลย
งั้นผมต้องกระโดดต่อหรือว่า แบบลงได้
ลงลงได้ลงได้
ลงได้ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดกระโดดเดี๋ยวมันจะอันตรายนะครับทุกคนกล่องนี้แล้วกันครับสีเขียวนะครับพร้อมครับ
หนึ่งสอง
แบนแต่แต่ ไม่อยากโดนแป้ง
เฮ้ย งั้นโฟกัสเอากล่องกล่องนั้นกล่องนั้นกล่องนั้น
โอเค
ต้องมาอ่ะไปไปไปต่ออ่ะนะหนึ่งสองสาม เฮ้ย
โอ้ย
ได้
ยังไงต่อ
ไหนต่อดีตรงกลางแล้วกันนี่ตรงกลางตรงกลาง ตรงกลางนะ
อืม อืม
หนึ่งสองสาม
อื
เริ่มใหม่ทุกคนเริ่มใหม่เริ่มใหม่
ม อ่าเริ่มตาผมต่อเหยียบตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ก่อนแล้วก็
อ่าไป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 ยืนอยู่บนนี้ยืนอยู่บนนี้
มาตรงนี้ก่อนต่อไปก็เหลืออยู่ สองอันนี้ อันนี้แหละตรงข้างหน้าผม
ฝันเจี๊ยบฝันเจี๊ยบมา
แบนแต่แต่เลย แบนแต่แต่เลย ลากัน
อันนี้อันที่หนึ่ง เดี๋ยวเป็นจุดมานะคะอันที่สองแล้วก็อันที่สาม เดี๋ยวนี้ยุบ ไปเลย เย้ ต่อไปกันเรียกก่อนก็เอาเป็นตรงกลางแล้วกันนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
ไปต่อ
นะตั้ง เฮ้ย
เฮ้ย
เครียดละเริ่มเครียดละ
ไหนก่อน
เอาไปตรงเนี้ยตรงที่เดิมที่เดิม
ตรงกลางเหรอ
อ้าวอ้าวจำก่อนจำก่อนจำไม่ได้จำไม่ได้
ลงไปทางนี้ก่อนเลย
อ้าว ขอเดี๋ยวจะวายไปกันไปทางนี้ใช่ไหม
ใช่
ทางนี้ ตรงไหนนะ ตรงนี้วะ อ่ะใช่แล้วก็อันนี้
อันนู้นเนี่ย
แล้วต่อไปก็เป็นอัน อันนี้อันนี้
นี้
ไม่
ต่อไป อันนู้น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 
อันนี้
นี่ก่อน
อันนี้ อันนี้เดี๋ยวนะ
ข้างหน้าตรงไปไง
ใช่เหรอ
เฮ้ย
นี่ปะ
ไม่ใช่ ข้างหน้าไงเมื่อกี้
ไม่ใช่
จำไม่ได้ได้ไง
ไม่ใช่
เร็ว
เมื่อกี้เหยียบอันไหนอะ
ไอ้ข้างหน้าเนี่ย
อันนี้เหรอ อันนี้อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ถือว่าได้ไหม
ได้ได้ได้
โอเค อันนี้ ไม่ จำไม่ได้ อันนี้
ข้างหน้ากัน โอเคครับ
อันนี้
ผมจะให้กันนำเลย
อันนี้
อันนี้กัน
อันนี้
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 นี่
นี้ อันนี้ อ้า
เฮ้ย
นี่เหรอ อันนี้อ่ะ
เฮ้ยอย่าถูกเลยนะผมเนี่ยทุกคนตอนนี้เหลืออยู่สามแถวสุดท้ายนะครับทุกคน
อ้า อ้า
อันกลางกันอันกลาง ไม่ใช่ โอ้เข็มเริ่มตึงแล้วเข็มเริ่มตึงแล้วอันนี้
โอ้ย
อันนี้
โอ้ย
อันนี้
อันนี้
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้
อันนี้ สองกล่องสุดท้ายนะครับโฟกัส เฮ้ยเฮ้ย
ไปก่อนอะ
เดี๋ยว
ไปก่อนละ
ไปก่อนดิก็ได้ตามมันไม่ใช่เหรอ
ไปก่อนเลย
ก็ต้องเลือกนะครับตอนนี้ครับถ้าเกิดการเลือกผิดผมก็มีโอกาสที่จะได้เงินรางวัล หนึ่งพัน บาทนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดการเลือกผิดแล้วเหลืออีกสองอันให้เลือกผมก็ต้องเลือกให้ถูกนะครับ ตอนนี้หนึ่งในสามโฟกัส
ผิดแน่เลย
โอ้ย ตอนนี้เลยผม
รีบรีบรีบ
อันนี้เลยทุกคน เฮ้ย เฮ้ย นี่
แพ้อีกแล้ว
มาครับผม
ไม่ไม่ไม่ลาดไม่ลาดหัวได้ไหม
ฮะ
ไม่ลาดหัวได้ไหม
ไม่ล้านหัวไม่ล้านหัวไม่ล้านหัว
ไม่ไม่ลาดหัวไม่ลาด เออไม่ลาดหัว
ไม่อากระถือมือไปแบเองเลย
อ๋ออ่าไปหน้า
และนี่คือรางวัลของผู้แพ้นะครับทุกคนครับจะต้องเอาแป้งทาหัวใช่ไหม
ไม่
เอาไม่ไม่ทาหัวอ่ะ เนี่ยครับข้อนู้นนะครับ นี่ครับเพราะนานทีเราจะเล่น ชาเลนจ์ นะครับทุกคนครับ
พอแล้ว
เอาเดี๋ยวคือต้องบอกก่อนนะครับว่านานๆทีเราจะเล่น ชาเลนจ์ ใช่ไหมเอาหมดแล้วหมดแล้วโอเคครับ
อืมทุกคนดูแป้งอะหนามากอะ
เรา ไปครับโฟกัส
อันนี้อันนี้ผมไหมเนี่ย ไม่เอาผมอะเอาหน้าผากอะหน้าผากขึ้นอะ
อ่ะ
นะ สองเอ้ย
ยังไม่ทำอะไรเลย สอง สองสามเออ หนังไก่กรอบสปาเกตตี้ อะไรครับอะไรครับผมผมฝ่ายชนะครับผมและผู้ที่ชนะนะครับผม ได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทไปครอบครองได้เลยนะครับผมและแน่นอนครับผมจะนำเงินนี้ไปเติมเกมอย่างดีเลยนะครับทุกคนครับผม วันนี้พี่ขอเงินไว้ก่อนนะโฟกัสแล้วก็ฝากโฟกัสปิดคลิปด้วยแล้วกันนะครับทุกคน ไปดีกว่า
เอาล่ะค่ะทุกคนถ้าเกิดถ้าคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะทุกคนแล้วถ้าคลิปหน้าพวกเรามาเล่น ชาเลนจ์ อย่าลืมกดติดตามมากันเยอะนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน